สำหรับวันนี้ครับหนึ่งตัวเน้นๆครับพาไปดูที่รายการเนชั่นลีกครับเป็นคู่ระหว่างด้านฮังการีครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านอินซีเล็กอย่างเยอรมนีนะครับคู่นี้ครับอยู่ในกรุ๊ป ซี นะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างฮังการีครับห้าเกมหลังสุดครับชนะไปแค่เกมเดียวนะครับมีอยู่ห้าแต้มจากการลงแข่งขันทั้งหมดห้าเกมนะครับผลงานฮังการีเองต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ถ้าพวกเขาไม่ชนะด้านอินซีเล็กครับอาการน่าเป็นห่วงเลยมีโอกาสไปไม่ถึงฝันแน่นอนครับสำหรับความพร้อมในการจัดทัพลงครับสำหรับฮังการีเองนะครับผู้เล่นแกนหลักจะเป็นด้านอดัมนากี้ครับจับคู่กับด้านโดมินิกโซบอสไลน์นะครับตัวแทนจากลิเวอร์พูลครับส่วนด้านหน้าเป้าครับเป็นหัวหอกจากด้านเฟเรนวารอซี่อย่างบานาบาสวากาครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างอินซีเล็กครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้อันดับที่หนึ่งของกรุ๊ปนี้นะครับมีอยู่สิบสามแต้มครับจากการลงแข่งขันทั้งหมดห้าเกมนะชนะไปสี่เสมอหนึ่งครับไม่แพ้ใครเลยในรายการนี้ครับผลงานของพวกเขาหรือว่ามาตรฐานของอินซีเล็กครับค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วอย่างที่พวกเราทราบนะวันนี้ครับไปดูความพร้อมในการจัดทัพลงครับสำหรับอินซีเล็กวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้เล่นแกนหลักครับแนวรับเป็นด้านโจชัวคิมมิชครับรวมถึงด้านอันโตนิโอรูดิเกอร์ด้วยส่วนด้านแดนกลางใช้เป็นด้านฟอร์เรนเวิร์สนะครับส่วนแนวรุกจะนำโดยด้านจามาลมูเซียล่าครับแซดกานาบี้ครับหรือว่าเลลอยซาเน่ครับรวมถึงทางด้านคายฮาเวิร์ดด้วยนะครับตัวแทนจากอาร์เซนอลครับวันนี้ครับคู่นี้ครับความจำเป็นครับหรือว่ามุมมองต่างประเทศครับยกให้ทางด้านอินซีเล็กครับบังคับชนะสองลูกขึ้นไปครับถึงจะกินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มาตรฐานค่อนข้างต่างกันนะครับรวมถึงศักยภาพของนักเตะด้วยนะครับสองนัดล่าสุดที่พบกันมาครับ เยอรมันฟาดไปเจ็ดประตูครับไม่เสียสักประตูเลยนะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับไม่ต่ำกว่าสามครับสำหรับอินซีเล็กและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ